สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เส้นทางบันเทิงนะครับ วันนี้อยู่กับเมฆ จุติในกองธิดาวานรนะครับ ส่วนเบื้องหลังวันนี้เนี่ยจะวุ่นวายและสนุกสนานขนาดไหนเนี่ยไปติดตามชมกันได้เลยครับ
เกิดเรื่องชุลมุนวุ่นวายกันใหญ่แล้วสำหรับกองละครเรื่องธิดาวานร เป็นฉากที่สาวๆเขาเปิดศึกตีกัน ระหว่างนางเอกปิ่นชรินพรกับสองแม่ลูกตัวจี๊ดปอไหมรัตติกรและมายด์ พัฒนิดา ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมจนต้องให้หนุ่มเมฆ จุติกับสองรุ่นใหญ่หมู ดิลกและต่อง สาวิตรีมาช่วยห้ามทัพ แต่บอกเลยว่างานนี้มีเหนื่อย เพราะสาวปิ่นใส่เต็มสุดพลังแม้กระทั่งตอนซ้อมแรงดีไม่มีแผ่วเลยค่ะ
เนี่ยพลังเยอะมากเลยอะเล่นเต็มร้อยแม้บล็อกก็ไม่เห็นเรา ปิ่นยังร้อยก็ปล่อยให้ปิ่นร้อยไปร้อยเพราะถ้าปิ่นจะไปหลุดไปไม่ได้ ปิ่นทำให้พี่ต้องเล่นร้อยด้วยอะ
ไม่อีกฝั่งเขาจะได้แบบเออร้อยกลับมา
ก็นี่เป็นคนดีไงก็เลยคิดว่าร้อยร้อยด้วยก็ได้ นี่ต้องบอกว่าการทุ่มเท นี่คือการทุ่มเทของนักแสดง
นี่ด้วยค่ะนี่ด้วยค่ะ
นี่แผลจริงไม่อิงเอฟเฟกต์ค่ะ
พ่อกับแม่ละครับ
นะโอ้ยหนักไปทางยื้อๆนะหนักไปทางห้ามปลาไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไปโอบด้วยนะ
เออ ไปตีเนียนฝั่งโน้นด้วย
นางเอกเรื่องอื่นๆนะคะ อาจจะแบบว่าเรียบร้อย พูดน้อย ถูกกระทำแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคาดว่านางเอกในเรื่องนี้จะเรียบร้อยคุณคิดผิดค่ะ สู้ทุกหมัดเลยนะคะ ไม่ว่าตัวร้ายจะไปแนวไหน ไม่ว่าจะกรี๊ดอันนางก็กรี๊ดใส่ ชี้นิ้วใส่ งับมือ
หนูเป็นคนดีหนูเป็นคนดีแบบเห็นใครทำไม่ดีหนูก็จะแบบพุ่งเข้าใส่
พุ่งแรงมาก คือว่าปิ่นปิ่นใจเย็นใจเย็นปิ่นซ้อมปิ่นใจเย็นซ้อมนะ อันนี้ซ้อม
ดีครับก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่สนุกก็ขอฝากธิดาวานรในปีนี้ด้วยนะครับ พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี